การปรับแต่งใน Edit Mode subdivide subdivide เป็นการเพิ่มรายละเอียดโครงสร้างให้กับวัตถุเมื่อเราคลิกเลือกคำสั่ง subdivide วัตถุจะมีจำนวนโครงสร้างเพิ่มขึ้นทั้งจุดด้านและก็พื้นผิว vertex edge และ face ซึ่งจุดประสงค์ของการใช้คำสั่งนี้ก็คือ การทำให้วัตถุมีรายละเอียดมากขึ้นเพื่อการสร้างโมเดลที่มีรายละเอียดมากขึ้นวิธีการใช้คำสั่ง s u b d i v ว้ e 1. เลือกวัตถุ 2. เลือก Edit Mode หรือกด Tab 3. คลิกที่ปุ่มซับด v i ว e ที่ปรากฏในหน้าต่าง tools ด้านซ้ายมือหรือกด W เพื่อแสดงเมนูการแก้ไขเลือกคำสั่งซับดิวายกดหนึ่งครั้งจะเท่ากับการแบ่งผิวครึ่งหนึ่งกดหลายครั้งก็จะแบ่งย่อยไปเรื่อยๆเราสามารถเลือกการแบ่งพื้นผิวเป็นส่วนๆโดยการเลือกเอาเฟสเฉพาะส่วนหากเราต้องการเลือกทั้งหมดให้กด A วัตถุจะเป็นสีส้มทั้งหมดจะเป็นการแบ่งโครงสร้างทั้งวัตถุ b e v e l ฟ e เ e เ e เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับการลบเหลี่ยมหรือมุมของวัตถุให้มีความโค้งมนมากขึ้นวิธีการทำคือ 1. ให้เลือกด้านที่ต้องการทำให้เกิดการลบเหลี่ยม 2. เมื่อเลือกแล้วให้ไปยังคำสั่ง Mesh Edge Bevel ed. หรือกดคีย์ c t r l B และขยับเมาส์ เมื่อได้ทีแล้วให้คลิกเมาส์อีกหนึ่งครั้งก็จะได้ Bevel ตามต้องการ i n s e ซ็ set, เป็นคำสั่งแบ่งส่วนซ้อนจากพื้นผิวที่ได้เลือกไว้ทำให้ได้ส่วนที่มีรูปร่างเหมือนพื้นผิวที่เลือกมีวิธีการทำคือ 1. เลือกวัตถุที่ต้องการแบ่งผิวซ้อน 2. เลือก edit mode เลือก face ที่จะทำการแบ่งส่วนกด w เลือก i n s e t หรือกด key i จากนั้นขยับเมาส์ตามต้องการเมื่อได้ที่แล้วให้คลิกเมาส์ซ้ายจะปรากฏพื้นผิวเพิ่มเติมในพื้นผิวเดิม extrude Extrude เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับการปรับแต่งส่วนประกอบของวัตถุให้ขยายยืดหรือถูกผลักเข้าไปในรูปแบบต่างๆซึ่งคำสั่งนี้จะอยู่ภายใต้ e d i t Mode จะมีปุ่ม Extrude อยู่ที่ True Tool Shelf ด้านซ้ายมือหรือกด E จากนั้นขยับเมาส์ตามขนาดที่ต้องการยืดมีวิธีการทำคือ 1. เลือกวัตถุที่ต้องการยืด 2. เลือก Edit Mode 3. เลือกพื้นผิวจุดเส้นขอบที่ต้องการยืดจากนั้นกด E แล้วขยับเมาส์การขยับของ Extrude จะสามารถขยับได้ตามแนวแกนที่เราต้องการคือให้กด E ตามด้วยแกนที่ต้องการให้ขยับเช่นกด X ให้ขยับตามแกนแนว X แล้วขยับเมาส์ วัตถุจะถูกขยับไปตามแนวแกน x เท่านั้นรูปคัดเป็นคำสั่งที่ใช้แบ่งส่วนของวัตถุโดยจะแบ่งรอบวัตถุมีวิธีการทำคือ 1. กด c t r l r 2. เลือกแนวที่ต้องการจะตัดจะปรากฏเป็นเส้นสีชมพู ให้คลิกซ้ายเมื่อคลิกเสร็จปุ๊บให้เราขยับปรับขนาดหรือปรับตำแหน่งที่ต้องการตัดและคลิกซ้ายอีกครั้งเพื่อตัด knife เป็นคำสั่งตัดเส้นเพิ่มเติมในวัตถุโดยการกด k แล้วคลิกไปตามจุดที่เราจะตัดเส้นใหม่เมื่อตัดได้ตามต้องการแล้วให้เรากด enter วัตถุจะถูกตัดตามเส้นที่กำหนด